สวัสดีครับคลิปนี้ช่องมูเตลู
ขอสั่งเก้าที
อยู่ในงานไหว้ครูของสำนักฤาษีปู่เสือตำบลป่าปอดำอำเภอแม่ลาวจังหวัดเชียงรายครับ วันนี้มีปู่ฤาษีจากสำนักต่างๆเดินทางมาร่วมงาน กัน จำนวนมากนะครับ ญาติธรรมของปู่ฤาษีเสือนะครับ เดี๋ยวดูมูเตลูทำพิธี การไหว้ครูกับ บูชาเทพ
ขอเอ็กโคไมค์อีกนิด
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุขโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสาธรรมสารถิสถาเทวมนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโก เอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพ วิญญูหิติ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนโยปาหุนโยทักขินโย อัญชลีกราณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā, avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Sādhu, sādhu, ธุสาธุสิทธิฤาษียาตนัง ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าประดิษฐานยอกรขึ้นเนียเสียน จะขออัญเชิญคุณพระฤาษีผู้มีศรัทธาฤทธาทั้งอยู่ป่า ทั้งอยู่ดอนข้าพเจ้าขออัญเชิญมายังโรงราชพิธี อุวรวาฤาษีทานัง จักอัญเชิญองค์ฤาษีทั้ง108เข้าสู่โรงราชพิธี เสเสสิทธิยาตโย ณ บัดนี้ข้าพเจ้าจะขอน้อมเกล้าประดิษฐานอัญชุลีประนมน้อมขึ้นเหนือเสียนสิโรธ เทพยดาเจ้าจงปรีเปรมประโมทมโนสารจำนงแห่งองค์พระมหากษัตริย์ขัตติยวงศ์อันเรื่องเดช อีกท่านท้าวไทยเทเวศทั่วทิศา ข้าพเจ้า จะขออัญเชิญพระวิษณุกรรมกร ขอยอกรประนม ก้มเกศา เพราะว่าท่านนั้นเป็นผู้ที่รู้เรื่องการโยธาขอเชิญท่านเสด็จมาด้วย ช่วยสร้างโรงราชพิธี ยาวรี36ห้อง ซึ่งจะได้เป็นที่รับรองปวงเทพเทวา ที่จะได้อัญเชิญมาประชุมกันในวันนี้ขออัญเชิญ สาธุสาธุข้าพเจ้าจะขออัญเชิ ญ ผู้ที่เจริญด้วยบารมีสถิตยังที่สถานพิมานแมนแดนสวรรค์ ตั้งแต่ชั้นดาวดึงส์ทั่วถึงทั้ง16ห้องชั้นฟ้า ขออัญเชิญให้ท่านจงเสด็จลงมาเพื่อจะได้เป็นสักขีพยานในงานมงคล ให้มาทุกชั้นฟ้าทุกราศีในบัดนี้ ขออัญเชิญเสด็จลงมาตามลำดับเชิญประทับในโรงราชพิธี ขออัญเชิญ ข้าพเจ้าขออัญเชิญทวยเทพทั้งหลายให้แจ้งประจักษ์ตามหลักการพระสยมบรมพรหมายานไพศวรพระนารายณ์ท้าวสักกะเทวราชพรหมาธิราชเจ้า ผ่านท้าวมาตุลีท้าววรีวราสหัสนัยไตรตรึง อัญเชิญถึงท่านท้าวมหาพรหมกบิลพรหมและพระพรหมที่เหมาะสมกับงานพิธี นอกจากนี้ก็ยังมีเหล่าอมรินทร์อินทราสมเด็จแม่พระอุมาเทวี พระนางลักษมีพระนางสุรัสวดี และยังมีเทพอรชุนผู้ประกอบด้วยบุญญาฤทธิ์พระอาทิตย์พระจันทร์เชิญมาด้วยเหล่าเทเวศเทวา จงมาช่วยกันในวันนี้ขออัญเชิญ นอกจากนั้นก็ยังมีเทพนารีทั้งหลายต้องอธิบายระบุนาม ข้าพเจ้าก็พยายามจะเชิญท่านทุกๆพระองค์ จงเสด็จลงมาทั่วหน้ากัน นะจาโรสสินังยาเยยังธนะ ลำดับต่อจาก